สวัสดีปีใหม่ค่ะ แฟนๆช่องโชคชะตาพารวย แม่หมอก็ขออวยพรปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดั่งใจปรารถนานะคะ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส การคิดไว้ให้สมหวังดั่งตั้งใจ อุปสรรคโพยภัยไม่แผ่วพาน ให้ทรัพย์สินเงินทองมากองเถิด ลาภยศเกิดสมดังจิตอธิษฐาน ทำสิ่งใดให้สมหวังดังปณิธาน ทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวลงตัวเอ่ย สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ วาสนาดวงของชาวเมษในปี หกสาม ที่ผ่านมานั้น อาจจะมีหลายๆท่านที่ต้องฟันฝ่า ต้องเหนื่อยบ้างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ดวงปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ก็จะมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมร้ายสำหรับลัคนาชาวราศีเมษ โดยทั่วๆไปแล้วลัคนาเมษในด้านดีนั้น ดาวมฤตยูนั้นยังทับอยู่ที่ลัคนาราศีของท่าน และมีดาวพฤหัสบดีนั้นทับเรือนมฤตยูด้วย และรวมถึงพฤหัสบดียังทำมุมโยก ยังทำมุมส่งถึงมฤตยูที่ราศีเมษ จึงส่งผลทำให้หลายๆท่านนั้น มีเกณฑ์เดินทางไกลเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตนเอง จากอย่างหนึ่งไปสู่อีกอย่างหนึ่ง ก็ถือว่าดีขึ้น แล้วก็มีทั้งเรื่องหนักและเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดานะ แล้วก็รวมถึงชีวิตในหลายๆ ในหลายๆท่านนะคะ มีดวงที่จะเกิดการโยกย้ายเกิดขึ้นนะ บางท่านอาจจะคิดที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศในระยะนี้ก็เป็นไปได้ หรือจะเป็นในเรื่องของศาสตร์เร้นลับโหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ท่านก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้ในแนวนี้ได้ แล้วก็ก้าวหน้าได้ดีด้วย และรวมถึงนะลัคนาเมษยังมีดาวพฤหัสบดีทำมุมโยกหลังอยู่ภพลาภะของชาวราศีเมษ จึงจะส่งผลทำให้ในปี หกสี่ นั้น ลัคนาชาวราศีเมษยังมีคนอุปถัมภ์ค่อนข้างมาก หากท่านคาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน เช่นบ้าน รถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ท่านก็มีโอกาสที่จะดำเนินการได้ในได้ดีในปีนี้เลยค่ะ ทีนี้นะ ถ้าเรามองในมุมด้านที่อาจจะต้องมีเรื่องของระวังเนื้อระวังตัวกันบ้างนะสำหรับชาวเมษ ก็มีดาวมฤตยูนั้นที่เขายังทำมุมลัคนา มีดาวราหูนำหน้า มีดาวเนปจูนที่ขนาบหลัง ส่งผลทำให้ลัคนาราศีเมษปีนี้นะคะ มีดาวบาปะเคราะห์บีบหน้าบีบหลัง แล้วก็มีดาวมฤตยูกุมลักษณ์ ดาวเสาร์ทำมุมฉากใส่ราศีเมษ ทีนี้จึงทำให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนั้น บางทีอาจจะมีบ้างที่หนัก ที่เหนื่อย หรือมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเช่นกัน โดยเฉพาะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและความเจ็บป่วยนะคะ โรคที่เป็นแล้วเป็นเป็นหายหายค่ะ โรคประจำตัวอาจจะกำเริบเกิดขึ้นอีกครั้ง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการผ่าตัดจากอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอให้ท่านที่มีลักษณะราศีนั้นเฝ้าระวังไว้บ้างนะคะ ก็ควรอาจจะต้องมีออกกำลังกาย ก็ต้องมีพยายามดูแลสุขภาพไว้ให้ดีก็แล้วกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองของชาวเมษนั้น ถ้าเรามองในด้านดีนะคะ ยังมีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ อยู่ภพลาภะ ความก้าวหน้าที่ยังดีโชคลาภใหญ่ยังพอมีนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ยังทำมุมสัมพันธ์ที่ดีถึงดาวการเงิน จึงส่งผลทำให้ลัคนาเมษนั้นการเงินดี มีเงินไม่ขาดนะคะ สามารถที่จะหาเงินได้ และในช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยค่ะ จนถึงประมาณเดือนมกราปี หกสิบสี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงที่ดาวศุภเคราะห์นั้นทำมุมผ่านภพกดุมภะ การเงินของชาวเมษจึงจะส่งผลทำให้การเงินของท่านมีความคล่องตัวในระยะนั้นนะคะ ทีนี้หากเรามามองในมุมที่ต้องระมัดระวังกันบ้าง ลัคนาเมษนั้นก็จะมีดาวราหูซึ่งเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ ได้โคจรทับภพกดุมภะการเงินของชาวเมษ จึงทำให้ในปี หกสี่ นั้น ท่านมักจะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ บางทีหามาได้เหมือนแบบหน้าทะลุหลังเลยค่ะ ก็ขอให้ท่านอดทน วางแผนการเงินให้ดีนะคะ บางทีนะทรัพย์สินนะข้าวของก็จะมาเสียหายในระยะนี้นะคะ และรวมถึงช่วงที่ท่านต้องระวังนิดนึงก็จะเป็นช่วง ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หกสี่ จนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หกสี่ ในระยะนี้ ดาวศุกร์การเงินนะคะ โคจรในตำแหน่งราชาโชคก็จริง แต่มีดาวบาปเคราะห์เบียนทั้งสามมุม ในระยะนี้ค่ะ จึงส่งผลทำให้ตัวชาวเมษนั้นเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ สิ่งที่ตัวท่านต้องบริหารการเงินนะคะ ก็คือบริหารจัดการให้ดีๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่นะคะ ท่านก็ยังพอที่จะหาเงินได้อยู่นะคะ ทีนี้หากเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานของชาวเมษกันบ้าง ลัคนาราศีเมษนั้นนะมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในภพการงาน เป็นเจ้าเรือนกัมมะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตร แบบนี้ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ด้วย จรนำหน้าดาวเสาร์ เรียกว่าพฤหัสให้คุณประโยชน์กับดาวเสาร์ จึงทำให้การงานของชาวเมษนั้นยังดีอยู่นะคะ มีความก้าวหน้า มีโอกาสที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆในระยะนี้ได้ บางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะขยายงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของที่ต้องระวังตัวกันบ้าง ยังมีดาวบาปเคราะห์เบียนลัคนา เบียนภพกัมมะ จึงจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษบางท่าน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ออกจากงาน โยกย้ายงาน เปลี่ยน เปลี่ยนงานไปสู่รูปแบบอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ อีกสิ่งหนึ่ง บางคนนะทิ้งของเก่า เจอของใหม่ในระยะนั้นก็เป็นไปได้ ในเดือนที่ผ่านมาหรือเดือนในเดือนที่ท่านอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการงานหรือการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายสำหรับท่านที่ทำธุรกิจหรือกิจการใดๆของตนเองนะคะ โดยส่วนมากนะหลายๆท่านก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ บางทีนะอาจจะแบบยุบของเก่าบางอย่างลง แล้วก็ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในระยะนั้นก็เป็นไปได้นะคะ สภาพคล่องทางด้านการค้าถือว่ายังพอที่จะดำเนินต่อไปได้อย่างดีนะคะ สรุปง่ายๆก็คือว่าพื้นฐานดวงของชาวลัคนาราศีเมษนั้นน่ะควรจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง และจะนำไปสู่ในจุดอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ในปีหกสี่นั้นนะคะ มันถึงจะดี ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความรักกันบ้าง ชาวเมษนะสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ โดยมากนะดาวบาปสุปเคราะห์ค่ะ ก็ยังทำมุมกับภพปัตตนิ จึงจะส่งผลทำให้ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีคู่ความรักบางทีไม่ราบรื่นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา หรือบางท่านคู่ครองมีโอกาสเจ็บป่วย มีโอกาสเจออุปสรรคในการดำเนินชีวิตในระยะนั้น และก็รวมถึงท่านอาจจะดูเหมือนกับว่าห่างๆกับคู่ครองไปสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ขอให้ท่านประคองชีวิตความรักอันน้อยๆของกันและกันเนี่ยค่ะให้ดีนะ เราก็จะต้องพยายามที่จะมีสติในการใช้ชีวิตคู่นะคะ เชื่อว่าก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะ และสำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ ยังไม่มีคู่ครองนะคะ และต้องการจะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ก็เรียกว่าโชคทางความรักในปีหกสี่ ถือว่ายังพอดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นั้น ยังทำตำแหน่งตรีโกณนะคะ ภพปัตตนิคู่ครองของตัวท่านนะคะ ท่านยังพอที่จะมีโชคทางด้านความรักนะคะ จะมีความจะมีดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิ คู่ครองเพศตรงข้ามนะคะ จะโคจรมาทับที่ราศีเมษ และมีดาวศุภเคราะห์ล้อมหน้าล้อมหลังครบครันเลย ก็จะส่งผลให้ตัวท่านเองนั้น มีโอกาสที่จะได้คู่ครองในระยะนั้นค่ะ หรือท่านก็จะมีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจในระยะนั้นก็เป็นไปได้ และนี่คือการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีเมษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ขอให้ชาวเมษนั้นโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ